ตับสวยนะเนี่ยวันเนี้ย ตับไม้ใหญ่
กลมรู้ไหมล่ะกลมอยู่ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกินก็มีคน หนูก็ย่างถ้าเต็มถาดหนึ่งก็พอ แต่ว่าไม่หมดหมดทุกวันนะถ้าได้มา
ก็นั่นไงก็ถึงบอกไง
บนเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็แป๊บเดียวหมด มีคนขี้เกียจออกบางทีหนูกลับบ้านยังมาถามหาอย่างนี้ ต้องมาย่างย่างมืดๆกดสั่งแล้วก็ทำ ยัง แล้วปลาร้ามาไหม วันจันทร์เจอกัน จะถามเรื่องปลาร้าเดี๋ยวก่อน
คืออะไร
สั่งปลาร้าหนูเลยยังไม่ได้ตังค์เขา
เหรอ
อยากรู้แม่ สอง ลุ้นเอาก็ขับรถก็ลุ้นเอา โอ้ยเมื่อกี้เจอไป150ก็สบายใจแล้ว มาเมื่อกี้150เมื่อกี้แกจะไม่ใจใช่ไหมแม่ยัง แบงค์ย่อยไม่มีไงวะ
ไม่พอ
เดี๋ยวนะ
ไม่พอ
หนูไม่มีทอนเนี่ยหนูลืมกระเป๋าตังค์เนี่ย
มี มี25แกจะเอาไปก้อน20ไหม
เอามา 25ใช่ไหม
เออ แล้วแต่แก
ผมขานก่อน
เออ
เอามา 25พอ
โอ้จะโกหกทำไม
หนูจะหนูไม่ทอน วันนี้ลืมจะลืมกระเป๋าตังค์ด้วยไง
อืม
ลืมกระเป๋าตังค์กันเรียบร้อยแก เห็นไหมเนี่ยแป๊บเดียวนี่ ถึง5 นาที ไม่ จะได้ตังค์หรือยังทำยูทูบเนี่ย ฮะ
ได้แล้ว
ได้ยังไงอ่ะ
ได้เป็นดอลลาร์
กี่บาท
มันยังแปลงเป็นไทยไม่ได้ยังไม่พอยังไม่พอเบิก
เอาแล้วก็ไม่ได้ไปแลกเหรอ
ก็มันต้องทำยอดให้ได้ก่อนไง
ยอดยังไงอ่ะ
คือ ยังไงก็ได้ให้เป็นเงินไทยได้300อ่ะ
อ๋อ
แล้วถึงจะโอนเบิกได้ ตอนนี้เป็นดอลลาร์อยู่มันประมาณ100 บาท ไม่พอไม่พอ
100 กว่าบาทก็ไม่พอใช่ไหม
อืม
ให้เรา ถ่ายแบบไหนอ่ะคลิปแนวไหน
กลม กลมโบกมือแล้ว เตรียมเหอะนู่น
ทำไม
กลมโบกมือแล้วเลี้ยวเข้าวัด
เอา
เดี๋ยวก็มา
แต่ก็ขี่ด้วยค่ะ
ก็มันเห็นนะมันมองมาเห็นมันก็เข้าวัดก่อนไง เดี๋ยวก็มาเอามันต้องเลี้ยงหมามัน
แม่มีปั๊บเดียว
โบกมือบอกเอาไว้ให้มันด้วย
หนูไม่ได้มองเด้อ
เอา ถือที่เป็นร้อย ถ้าข้าไม่มาบอกแกไม่เห็นหรอก
เออหนูไม่ได้มองเนาะ
เออ
โคงยังเกียม
เดี๋ยวขายไม่ออก
หมด
ไม่เหลือใช่ไหม
ไอ้ไม่ไหม้อย่างนั้นก็หมด ไอ้ลูกไหม้ก็ซื้อกันหมดเหมือนกันคนก็ได้ แล้วว่าแบบบางคนก็กินไหม้เยอะเลย
ถ้าก็ซื้อไปให้ลูกน้องเขาซื้อได้ ลูกน้องก็กิน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาขายเออ
มันใช่ยายแป๊วหรือเปล่านี่
เนื้อเจ้าเลยมั้งหรือของใครอ่ะ เบนซ์มันเอาไว้
เหรอ
ของเย้เนี่ย
เบนนะ
ทำอะไร โอ้ลูกหลอก ไม่ถูก อันนี้หนัง อันนี้ตับ มันแหน่แต่เราไม่ชอบกินของมัน
ไม้ละ10ใช่ไหม
ใช่เหรอ เรื่องเนาะ เอาร้อนใช่ไหมเอาใส่น้อยๆไปเลยนะ ดูกัน
ข้าวเหนียวห่อจักบาท ห่อละ10เอา ข้าวเหนียว6ห่อ
ได้เลยจ้า
หนูขอเช็คหน่อย
รับเงินป้าพันหนึ่ง
ซื้อแล้วไม่ต้องเลือกซื้อแล้ว
ไฟบังคับไงลูก
ซื้อแล้วไม่ต้องเลือก
เออลูกเข้าใจไหม แม่โอ้โหป้ามึงนะ
ถ้าเลือกแล้วมันเยอะ
เนี่ยดูป้ามึงนะยัดเยียดหน้าดูอ่ะยัดเยียดแบบ ถุงเดียวกูต้อง แกอยากดูแกก็ไปดู
ก็เดี๋ยวจะไปแป๊บ
แกลอยน้ำมาให้กินด้วยน้ำมันกินนะเนี่ย
ลูกค้าแกมา
ค้ามาเรื่อยๆค้าร้านเนี้ย ยายโอ๋เด็กมีไทย